ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ ช่องดีๆ ให้สาระเกี่ยวกับนาฬิกาแว่นตานะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวพร้อมกับ อบอกวิธีการใช้งานนะครับ ตัว G-SHOCK นะครับ ตัวนี้เลย ดี ดับเบิลยู ห้าพันเก้าร้อย บี บี นะครับ ว่าใช้งานอย่างไรนะครับ ทุกๆฟังก์ชันกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็มารีวิวกันก่อนว่า เจ้านาฬิกาตัวนี้เนี่ย ดีอย่างไรนะครับ ก็เหมือน G-SHOCK ทั่วไปที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมี Home Screen ก็คือเวลาประเทศไทยนะครับ กดโหมดตัวนี้นะครับ Adjust ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ไฟนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ก็ Start Stop นะครับก็กดลองกดโหมดนะครับ โหมดต่อไปก็คือเวลาต่างประเทศนะครับ อ่า คุณคุณกดปุ่มนี้ Start นะครับ มันก็จะเลื่อนเวลาต่างประเทศได้ทั้งหมด สี่สิบแปด เมืองทั่วโลกนะครับผม กดโหมดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Stop Watch นะครับ อ่า Stop Watch ก็ไม่ยากครับ กดปุ่มนี้ Start นะครับ พอเราจับเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บเรา Stop ก็กดปุ่มเดิมนะครับ กดปุ่มนี้อีกทีนะครับ Stop แล้วกดปุ่มนี้เพื่อ Reset นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขมันก็จะไป ศูนย์ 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 หมดเลย กดโหมดนะครับ เพื่อไป Timer นะครับ เราตั้งได้นะครับ Timer ว่าเราจะเอาเวลากี่นาที Timer ก็คือการจับเวลาถอยหลังนะครับ กดปุ่ม Adjust ค้างไว้นะครับ ปึ๊บ กดโหมดเพื่อเลื่อนนะครับ อ่า สมมุติเราเอาสอง ห้านาทีแล้วกันกด Start ปุ่มนี้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า ครับ มันก็จะจับเวลาถอยหลังที่ ห้า นาทีนะครับ กด adjust นะครับ แปลว่าโอเค อ่า หลังจากนั้นเราลองใช้ดูนะครับ กด start ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะจับเวลาถอยหลังที่ ห้า นาที พอมันหมดเวลาปุ๊บ มันก็จะร้องปิ๊บปิ๊บนะครับ กด stop แล้วก็กด reset ปุ่มนี้นะครับ กดโหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้จะเป็นการตั้งปลุกนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า มีทั้งหมด ห้า แบบ แล้วก็ Signal นะครับผม อ่า วิธีการตั้งก็ง่ายๆนะครับ กด adjust แปลว่าเราเลือกนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวฟังก์ชันตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็น on กับ off นะครับ ทุกครั้งที่เรากด ถ้าเกิดเราอยากจะให้ตั้งให้มันปลุกก็กดให้มันเป็น on ถ้าเราไม่อยากก็กดอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็น off ส่วนวิธีการตั้งเวลาก็กด adjust ค้างนะครับ ปึ๊บ กดค้างไว้เลย แล้วเดี๋ยวตัวเลขมันจะกระพริบนะครับ แล้วกดโหมด สมมุติเอา หกโมงครึ่งแล้วกัน กดปุ่มนี้นะครับ กดค้างไว้ก็ได้ มันก็จะวิ่งไปที่ หกโมงครึ่ง อ่า เสร็จแล้วเรากด adjust อีกทีครับแล้วโอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถตั้งได้ทั้งหมด ห้า alarm ด้วยกันนะครับ ก็ ตั้งได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมใช้แค่ alarm เดียวก็เหลือเฟือนะครับผม กดโหมดนะครับ ก็จะกลับมาที่ Home Screen แล้ว ฟังก์ชัน ใหญ่ๆก็หมดแล้วสำหรับ G-SHOCK ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันนะครับว่า มีอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวโชว์ไฟให้ดูนะครับว่า G-SHOCK เนี่ย จุดเด่นเขาเด่นที่ไฟนะครับ นี่ สุดยอดมาก นะครับ แล้วก็ วิธีการตั้ง เวลานะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เมื่อกี้ผมลืม เดี๋ยวก็จะบอกว่าตั้งเวลาตั้งยังไงนะครับ อ่ะ ดูตามนี้เลยนะครับ ตามมือถือผมห้า อ่า สามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็กด adjust ค้างนะครับ ปึ๊บ นะครับ ตอนนี้ให้ตั้งวิ เราก็ไม่ตั้งนะครับ ผมไม่ค่อยตั้งวินาที ใครจะตั้งก็ได้นะครับ มันจะเซตศูนย์ศูนย์นะครับ ก็กด start ไว้ศูนย์ศูนย์ โหมด พอกดโหมดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนไปที่เราอยากจะตั้งนะครับ ก็อันนี้เป็นเมือง ที วาย โอ นี่คือเมืองโตเกียวนะครับ ทีนี้เราต้องหา บี เค เค อ่า กดปุ่มนี้ก็ได้ ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเลือก ปุ่มไหนก็ได้ นะครับ อ่า พอได้ บี เค เค เสร็จปุ๊บ เรากดโหมดอีกทีนะครับ อ่า ตัว ดี เอส ที เนี่ยเราจะเอา off หรือ on ดี เอส ที ส่วนใหญ่เราตั้งที่ off นะครับ เพราะว่าเป็นประเทศที่ เมืองร้อนไม่จำเป็นต้อง เปลี่ยนเวลาในช่วงฤดูหนาวกับช่วงฤดูร้อนนะครับ แต่ว่าทางต่างประเทศเขาจะมีเขาจะต้องทำนะครับผมแต่เราเมืองซัมเมอร์เราไม่ต้องนะครับ กดโหมดนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยน ชั่วโมงนะครับ สามทุ่มนะครับ อ่า กดไปเรื่อย กดปุ่มนี้ก็ได้ ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมกดปุ่มนี้แล้วกัน ที่สามทุ่ม อ่า แปด เก้า อ่า เก้า นะครับ อันนี้เก้าเนี่ย สังเกตว่าตัวข้างหน้าเป็น P นะครับผม พี เอ็ม ก็คือสามทุ่มนะครับ กดโหมดนะครับ เพื่อเลือกนาทีนะครับ ตอนนี้ ห้าสิบสาม แล้ว เรากดค้าง กดข้างบนก็ได้อะให้มันถอยหลังมั่ง มันจะได้เร็วๆ ห้าสิบสาม นะครับ กดโหมดอีกทีนะครับ ตรงนี้เนี่ย สิบสอง เอช ก็คือจะเลือกแบบ สิบสอง นาฬิกา หรือว่า ยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับ กดปุ่มไหนก็ได้นะครับ ปุ่ม อ่ะ ปุ่ม start นะครับ ต้องกดปุ่ม start เท่านั้นนะครับ อ่ะ เราเอา ยี่สิบสี่ น แล้วกัน ยี่สิบสี่ เอช กดปุ่มโหมดอีกทีนะครับ ก็ตั้งปีนะครับ สองศูนย์หก ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบ กดปุ่ม start นะครับ ไป สองพันยี่สิบ เลย อ่ะ กดปุ่มโหมดนะครับ เราก็จะมาตั้งเดือนนะครับ เดือนนี้ก็เดือน เจ็ด นะครับ กดโหมด กด start นะครับ ไปที่เดือน เจ็ด กดโหมดนะครับ เพื่อตั้งวันที่ เราก็กดไปเรื่อย วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆเลยครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ หลังจากเสร็จแล้วก็กดปุ่ม adjust แปลว่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็จอแสดงผลข้างบนตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ อ่า วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เวลา สามทุ่มห้าสิบสี่ นาทีนะครับ แล้วกด adjust ทีนึงก็คือมันจะบอกนะครับ เปลี่ยนลูกเล่นข้างบนเนี่ย เป็นว่าเราอยู่เมืองอะไรนะครับ บี เค เค ก็คือ Bangkok นะครับผม ส่วนไอ้กลมๆ สาม อันนี้ นะครับ เป็น display นะครับ อ่า ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ แล้วก็วินาที อะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย ทุกครั้งที่มีวินาทีมันก็จะติ๊กติ๊กติ๊กมีแสงออกมานะครับ แค่นั้นเอง อ่ะ ก็จะมารีวิว ตัวนาฬิกานี้เนี่ย กว้างเท่าไหร่ ง่ายๆเลยนะครับ นี่วัดให้ดูเลย สี่สิบ ประมาณ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ความหนาก็ ประมาณ สิบสี่ มิล นะครับ สี่สิบสี่ มิล กว้างหนา สิบสี่ มิลนะครับ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ นาฬิกาทรงนี้เนี่ย ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปประมาณแบบ เนี่ย ข้อมือผมก็เล็กๆนะ ผมใส่ให้ดูเนี่ย ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็ก แล้วก็สีดำๆออกดุๆผู้หญิงใส่ได้นะครับ ผู้หญิงใส่ก็จะดูแบบแมนๆหน่อย ส่วนผู้ชายใส่มันก็จะดูแบบ ถ้าใครชอบเรือนใหญ่ๆเนี่ย ไม่แนะนำให้ซื้อเรือนนี้ นะครับ แนะนำให้ซื้อตัวพวก จี เอ หนึ่งร้อย จี เอ หนึ่งร้อยสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับสำหรับผู้ชายที่ ค่อนตัวค่อนข้างเล็ก ข้อมือเล็กนะครับ ก็ จะเหมาะมากนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอะไร ดี ดับเบิลยู ห้าพันเก้าร้อย บี บี นะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ สามพันหกร้อย ส่วนลดก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ที่ ไลน์ของผมนะครับ อ่า วัสดุตัวนี้ทำมาจากอะไร เรซินนะครับ G-SHOCK เป็นเรซินกันน้ำได้กี่เมตร สองร้อย เมตรนะครับ กันโคลนกันสะเทือนได้สบายตามแบบฉบับ G-SHOCK นะครับ ฝาหลังสแตนเลสนะครับ เป็นสกรูนะครับ ขันน็อตสี่ตัวนะครับ ตามฉบับของ G-SHOCK นะครับ ตัวนี้ก็ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี นะครับ แต่ผมแปะ ป้ายราคาเอาไว้นะครับ กับรหัสกล่องเอาไว้นะครับผม ของแท้แน่นอนนะครับ เว็บของผม อ่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวนาฬิกา G-SHOCK นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ